เริ่มจากนี้สิสวยกว่าเออมามอง
อ่า
มองที่รับแสงอยู่
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC คลิปนี้หลังจากเอ่อหนึ่งเดือนผ่านไปนะคะ
สวย
เราก็จะมาถ่าย
อืมสวย
คลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ วันนี้แต่งตัวแต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ ขอเก็บภาพนิดนึงนะคะ
มองมุมตรงนี้ก่อน
ช่างของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลค่ะ พี่เกมพี่โดมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ กรุงเทพขอนแก่น
ไม่ไกลเลย
ไม่ไกลเลยค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลเลย
ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยค่ะ ใกล้มาก
อ้าวสวย หวานมาก บิดบิดตัวอีกได้ไหมเอาเอามือลงมาเลยเอามือเอามือลงก่อนนะแล้วเออไม่เอามาครับปกติ เออดันเข้ามาอีก
เป็น
เออแล้วก็มองที่กล้องโทรศัพท์พี่เกม
ชุด
สวย
ไทยเรียบร้อย พร้อมไหว้ครูสไตล์มินิมอลมีความแบบว่า เอ่อ ทันสมัยร่วมสมัยด้วยนิดหน่อย ชอบมากเลยอะชอบลุคนี้ ฉันชอบ ฉันสะใจแล้ว ฉันทำได้แล้ว
ฉันได้ทำแล้วใช่ไหม
ในที่สุดฉันได้ทำแล้ว เพราะว่าชุดนี้ฉัน
อืมไม่เข้ามา
อืม
สวยสวยจริง
พี่มินพี่มอนจะบอกความลับเลยว่าจริง ๆ ชุดเนี่ย มันจะต้อง
ได้ไหมพี่เกมขอดูหน่อย
มันจะต้องมาแต่โดดแล้วพี่หมอนแบบ
สวย
มังไว้แต่โดดแล้วว่าอุงอิงต้องได้ใส่ชุดนี้ และในที่สุด วันนี้ก็มาถึง
ลองนั่งทับอ่ะไม่ไหม
วันที่อุงอิงใส่ชุดนี้แล้วก็เป็นไปดั่งใจ
ไม่นั่ง
เดิน
ที่ฉันหวัง
เดินมาแล้ว ไม่ได้เดินแล้วลาก
ๆโทษที
ถูกต้องมาก ๆ
แต่ว่าแหวนทองผมอยู่ในห้องพี่หมอน
แหวนอันไหนจ๊ะ
อันนี้สอยอยู่นี่ออกไปไป
แหวนทอง
แหวนทอง
ใส่ทองมันจะเข้ากันไหมเพราะชุดมันเงิน เดี๋ยวลองดูแหวนที่ใส่ได้ปะสีเพชรเพชรน่ะ
เออทองเข้า
ไม่แต่น้องต้องใส่หรือเปล่า
ต้องปะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันถ้าเป็นสีทองมันจะเดิดเลย
แค่อันนี้มันนี่ซื้อมันคือมันวาวมันอะ
เดี๋ยวนะขอปิดไฟ
เออมีอยู่แหวนแหวนพี่มีอยู่ เดี๋ยวใส่แหวนพี่ก็ได้
วันอิงใส่อยู่ไม่ใช่เหรอสีทองสีเงินต้องใส่สี
ใช่ พี่หมอนใส่สีเงินเงินเพชรเพชรอยู่
เออ เออเออ
ยังไง มีอยู่เลือกได้เลยจ้าใส่วงไหน
เออนั่นแหละนั่นแหละเออนี่แหละ
มีอีกวงหนึ่งด้วย ถ้าไม่ชอบเพชรรูปหัวใจก็จะมีเพชรปกติแล้วก็มีแฟชั่นอีกหนึ่งอันเนี่ยมีเรามีหมด
อืมสวย
ชอบน้องใส่คอนแทคแบบนี้ว่าสวยดี
อืมละมุนตุ้นมากเลยอ่ะอ๋อทำไมฉันอ่อม ฉันสั่งขวดน้ำขวดนี้นี่
ปิดหน้ามองไม่เลย อ่ะ
อ่าสวยมาก
เออแต่ว่าแกแล้วก็สวยจริง
สวยมาก
นะ
อันนี้อยู่ในกล้องเหมือนดำเลยอะจริงๆผิวจริงๆคือผ่องมากเลยอะ
มันแสงมันยิงเข้ามา
อ๋อไม่หมายถึงกล่อง iPhone นี่ไหมคะกล่อง iPhone มัน
เออ
เธอต้องเข้าใจนะกล้อง iPhone มันทำลายพวกเรามาก
เออ สวย บิดหน้าบิดหน้ามองเลยให้ให้
โชว์ดอกไม้โชว์ดอกไม้
บิดอีกบิดอีกบิดอีกเออ
สวยมากค่ะ
กดหน้าลงอีกลูก
พ่อพ่อแม่แม่แคปค่ะแคป แคปเลยค่ะ
Capture
capture ตอนนี้พ่อพ่อแม่เริ่มแคปหน้าจอ
โอ๊ย
แคปหน้าจอประวัติบ่ไหวอีหลี
ยืนหน่อยลูกยืนยืนยืนเอา
อีหลีอู้ลูกสาวสวยมากเลยค่ะ แบบทุกคนจะคิดอย่างนี้อยู่
อืมอืม เอาเกมเอาเอาเก้าอี้ออก
ดูคลิปนี้ก็จะแบบ ว้านั่นอุ๋งอิ๋งเหรอสวยจังเลย
แล้วก็ feel แบบเอามือเอามือจับสไลด์อ่าเออเออเออโพสอย่างงี้ไปนะ สวย สวยสวย
รอดูภาพสวยๆนะคะ
เอาเราวตากข้างหลังออกได้ป่าว
AI ได้ไหมล่ะ
งาม
เอาออกจริง ๆ ควรเอาออกเพราะว่าหัวพี่โขก หลายรอบมาก
หนูก็โดน
สวย เกม reflect ออกนิดนึงแล้วก็นี่ไว้ไม่เป็นไร
แต่เราไม่สวย
เดี๋ยวไปลบในเหมยตูเอา
เหมยตู
แต่งหน้าเป็นพศจีนเหรอ
สวัสดีตอนบ่ายหมอนอิงว่าสันโทษสีมาสวัสดีตอนบ่ายอีหยัง
มองกล้องพี่หวานค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะว้ายสวยมากค่ะ
มุมหน้ามุมนี้นะ ยิ้มยิ้มยิ้ม สวยมองมองกล้องพี่หมอน
ฉันเอิดเลยอะวันเนี้ยอ้าว
เอ้ายิ้มปิดปากสวย
สวยอะ ยิ้มในหนาแบบ
อืมอิ่ม
เพิ่นหัวได้เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ยิ้มได้เดี๋ยวนี้
อย่าพึ่งหัว
อึ๊บอึ๊บ
มองแบบมองมองกล้องแบบเมื่อกี้ไหมมองกล้องตรงพี่หมอนไหมแล้วก็มองกล้องพี่หมอน
อุ๋งอิงบอกว่าหนูเพิ่งรู้นะว่าการถ่ายภาพนิ่งมันไม่ได้ง่ายเลยอะยากอีหลี สวยจังอะสวยเลยเบอร์นั้นอะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อยู่แป๊บนึง
อยู่แป๊บหนึ่ง
ขอวีโอนะ
โอ้ย ถ้าอยากใช้ถ้าถาม
ขอวีโอแน่วิดีโอสวยโพสโพส
สับๆจึ้งๆ
เออ บิดหน้าหน่อยเห็นดอกไม้นิดนึง สวย โอเคทำท่าตากผ้าสิ
ใครแกง
โอเค
ไม่ขอดูหน่อยดู
อยู่ไหม บอกเขาท่าพลังสีขาวไหมแน่
มีห้องนี่แหละที่
ส่งให้หน่อยนะในไลน์
ได้
ที่แบบ
งาม
อัน
ไหน
นี่มินิมอลที่สุดแล้ว
คือเจ้าสาวใช่ไหม
พี่ถึงไหนวันนี้แต่งงานอยู่
เดี๋ยวไปลบเดี๋ยวไปลบ AI เอาเดี๋ยวไปลบราวตากผ้าเอา
ว่าค่ะค่ะ
สวยนะเนี่ย
โตเป็นสาวแล้วนั้นเนี่ย
เดี๋ยวลองไปดูสถานที่ที่งานแล้วก็หาถ่ายแบบมุมแบบเต็มตัวอีกทีนึง
ใส่เพชรใส่ให้หน่อยสิ
ใช่แล้ว
กับ
เพชรเหรอ
วิงวิงเหรอ
พี่มีมี
อ่าตบเลยค่ะพี่ คุณพี่ตบเลย
พนมมือ
หนูไปดูแหวนให้น้องให้ลูก
โอ้นะโมทานจบ
โอ้นะโมสามจบ โอ้ขอยมาเมียแท้
พนมมือ
ไอ้อ้อยอไหลไหลเป็นท่านก่อน
อืม ท่านทายอยู่
ยืดยืดแขนเงยหน้าหันหลัง
อันนี้นางฟ้าแม่ทูนหัวกำลังโปรยเอ่อผงวิเศษ
ผงวิเศษ ผงนัว
ยาม
ให้มันแห้ง
หอน
อันนี้ความลับนางฟ้านะคะ
ให้งามบ่
วิงวิงก็คือผงวิเศษตรงนี้
ใช่ อูมามิ
อูมามิมาก
ไป
โอเค เอาของไว้นี่เหรอ
ของเราตรงนี้หรือว่ายังไง
เอาไว้นี่แหละ
เอาไว้นี่แหละ
แต่งอยู่นี่แม่นบอกพี่หมอนอิง
แมน
โอเค
เออไว้งั้นกองไว้นี่เด้อ
ไม่มีใครมาเอาของเราหรอก
เขาก็พ่อนแจไว้ให้ไม่ใช่เหรอ
คะ
มีไหมแจห้องนี้หลวงพ่อตัดอยู่เออ
มีค่ะมี หนูใส่อันนี้ไหมหรือหนูจะเอาไอ้
แหวนเพชรของพี่เจมส์ก็ได้
มาดูเพจของพี่เกมก่อน
โอ้พี่พิมพ์นี่เร็วมากเลย
ไหนอะ
ปั๊บปั๊บโพสเลย
นี่แหวนเพชรไง
อืม
ยูมิน
อืม
เห็นไหม
เออ
หนูบอกแล้วว่าไว
แป๊บเดียวเอง สวยมากว่ะ
ไวมาก
อู้ใหญ่มาก
ลูกสาวสวย
ใหญ่ไป
ใหญ่ไหม
มาก
เอาอันไม่ใหญ่ไหมเราเดี๋ยวเราเอาให้ แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ
ลืมเอาอีกอันนึงมา
ไม่เป็นไรพี่หมอนอยู่เดี๋ยวไปเอา
อาคารอะไรอ่ะพี่หมอนอิงหมูจะได้ตามไปถูก
เดี๋ยวทักหาได้ไหม เข้าไปในมอ
หอศิลป์อยู่บ่ไกลอยู่บ่ไกล
หมอกวงกวงเลย
ไปรับมันอ่ะ
หน่อยหน่อย
มีอะไรอืมมีแหวนแล้วนะจ๊ะ ค่ะ เราเจอกันที่หอศิลป์นะคะทุกท่าน บ๊ายบาย